สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ได้ไปทำบุญถวายสังฆทาน ที่วัดนางกุยที่อยุธยานะคะ ก็เลยนำเรื่องประวัติของวัดนางกุยที่จังหวัดอยุธยาซึ่งเป็นวัดหนึ่งในละครดังเหมือนกันที่เขาแสดงกัน เกี่ยวเนื่องกับนางกุย ประวัติของวัดนางกุยก็คือว่าวัดนางกุยเป็นวัดลาดฝ่ายมหานิกาย อยู่ที่ตำบลสำเภาล่ม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นวัดที่อยู่นอกเกาะเมืองทางฝั่งด้านใต้ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาทางฝั่งตะวันตกค่ะ วัดนางกุยเนี่ย ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ณ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ ผู้ที่สร้างวัดนางกุยก็คือนางกุย เป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย วัดนี้เคยมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก หลังจากเคย หลังจากที่ได้เสียกรุงคือกรุงศรีอยุธยาได้เสียในครั้งที่สอง วัดนี้ก็เริ่มชำรุดทรุดโทรม แต่พอมาถึงในรัชสมัยของรัชกาลที่สาม ของกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในส่วนต่างๆ เช่นพระอุโบสถหน้าบัน เอ่อซึ่งมีรูปพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ แล้วก็ที่วัดนี้จะมีใบเสมาคู่ รวมทั้งพระปรางและเจดีย์ต่างๆก็ได้รับการ ปฏิสังขรณ์ในในช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่สามนี้ค่ะ ปูชนียวัตถุที่สำคัญก็คือพระพุทธรูปศิลา สมัยทวารวดี ปางสมาธิเรียกว่าหลวงพ่อศิลาแรงนาคปก แล้วก็หลวงพ่อยิ้ม เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่แกะสลักจากไม้สักทอง แล้วก็ลงรักปิดทอง และมีเรื่องเล่าเล่ากันว่าองค์หลวงพ่อยิ้มเนี่ยได้ลอยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยามาติดอยู่ที่หน้าวัด ทางเจ้าวาดวัดในสมัยนั้นก็ได้อัญเชิญหลวงพ่อยิ้มมาประดิษฐานไว้ตั้งแต่นั้นมา และในวัดก็ยังมี ศาลขนาดใหญ่ของเจ้าแม่ตะเคียนทอง ซึ่งมีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี ซึ่งต้นตะเคียนทองเนี้ย ยืนต้นตาย ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทางวัดก็ได้ได้นำเอาต้นตะเคียนเนี้ย มาแกะสลักเป็นรูปแม่ตะเคียนทอง นี่ก็เป็นเรื่องราวต่างๆภายในวัดนางกุยนะคะ เราได้ไปเก็บเรื่องราวจากวัดนางกุยจากการที่เราไปถวายสังฆทานนะที่วัดนางกุยมาเล่าให้ผู้ชมผู้ฟังของ สังวาลย์ชอบเล่าได้รับฟังกันค่ะ และสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็ขอให้ทุกท่าน ได้อนุโมทนาบุญกับเราที่ได้ไปถวายสังฆทานณวัดนี้ด้วยค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ สาธุในบุญค่ะ